3,000 โบกแล้วค่ะทุกคน
นี่ พี่พิมพ์เข้าไป
หนึ่ง สอง สามฮึบ
ต้องสูงกว่านี้ใช่ไหมคะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าหัวใจคู่นะคะ ทุกคนจะมีด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาของพี่เขาก็ไป ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าตลาดโขงเจียมนะคะ จะซื้อปลากลับบ้าน พี่ เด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  หอมมาก ถึงผาแต้มแล้วจ้าทุกคน ตอนนี้อยู่ที่อุบลนะคะ เห็นวิวไหม วิวสวยค่ะ ผาแต้มคาเฟ่นะคะ มีกาแฟมีชาด้วยที่นี่ เป็นคาเฟ่ชมวิวหน้าผานะคะ เดินมามุมนี้เขาก็จะเป็นลานหินนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้าผาตรงนู้น
มากเลยเหมือนดอกมะลิอ่ะ
ดอกเอ็นทวาไอ้ดอกนี้สวย
ไม่ใช่ ต้นไม่น่าหอมก็หอมว่ะ
ดูนะต้นเขามีหนามด้วยนะคะ ดอกอะไร
ไม่มีหนามไม่มีหนาม
เราก็เดินไปตามจุดนี้เลยค่ะ
นี่แหละต้นห้างนี่เป็นหมาก
อยู่ผาแต้มแต่แนนจะไม่ไปผาแต้มนะ เดินไปก็จะเห็นเล็กๆเงี้ยค่ะ แต่ละจุดก็ห่างกันเนี่ย100 เมตรอะไรเงี้ยไงคะแนนไม่เดินลงไปดูนะ อยู่ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ ผาแต้ม ถ้าเราลงไปเราก็จะเห็นแบบเนี้ย เล่นที่บ้านก็นั่งเต็งมุนเบิดละทั้งรถ
เดี๋ยวนะเอาหลายๆอันนะ
ต้องเอาขึ้นสูงๆถึงจะสวย
สมาชิก
Every day of our lives.
ใกล้แล้วค่ะหน้าผา
Start by waking you up.
เมื่อก่อนคงเปลี่ยนให้นี่ไม่เปลี่ยนแล้ว ถ่ายรูปกันตรงนี้
พิมพ์อย่าไปมออะไรได้ลูกเด้อ
อย่าไปหมอนะพิม
ห้ามไปหมอนะ
ลูกอะไรคะลูกเดือย
เลยค่ะ
แล้วเรากินยังไงคะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะชิมกินเม็ดออกค่ะเปลือกกินได้อร่อยค่ะ
เนี่ยค่ะ
ตามฤดูกาลค่ะ
ดูจริงๆค่ะเขาบอกว่าเป็นละมุดจิ๋วเห็นเขียวๆเนี่ยคือสุกแล้วนะคะ
น้ำยังสด
ละมุดพ่อเนี่ยเม็ดเหมือนละมุดเลย
ลงมาชิมดูนี่
หวานค่ะเหมือนรสชาติเหมือนละมุดอันนี้สุกอันนี้คือสุก
ลูกกลมๆนี่อร่อยชิมเลยค่ะ
หนึ่งลูกมี1 เม็ดค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ 3,000 โบกนะคะ เดี๋ยวต้องนั่งสองแถวลงไปค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกร้านอาหารพวกของฝากอย่างนี้นะจ๊ะทางชันนิดนึง โอ้ยดูทางดูทางโอ้ยเลิศเลิศช่วงน้ำมาตรงนี้ก็คือน้ำท่วมหมดมิดหัวเลยนะคะ
ท่วมหมดเลยนี่
เดี๋ยวเราจะเดินไปจุดตรงมิกกี้เมาส์ค่ะ เขามีร่มให้เช่าด้วยนะคะ10 บาท ใช่ไหมสวย
ใช่ค่ะ
เราต้องขึ้นข้างบนนะคะ ไปดูโบกหัวใจหนึ่งโบกก็คือหนึ่งหลุมหนึ่งแอ่งตรงนี้เขาเรียกว่าโบกนะคะโอ้ยทัวร์จีน
ตั้งลงสิจึงได้บ่ล่ะวะ
จึง
แค่ขอนไม้ไม่เห็นที่นี่
ลึกประมาณ 2-3 เมตรค่ะ
ไหน
อันนี้สามารถล้างหน้าล้างมือได้แต่ว่าเพิ่นห้ามลงไปเล่นห้ามย่อนเท้าลงค่ะ เพราะว่าเป็นบ่อน้ำที่เพิ่นเฮ็ดพิธีบวงสรวงนะคะ
ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม
แม่นค่ะเพิ่นเอิ้นว่าสระน้ำมรกตค่ะ
สระน้ำมรกตค่ะทุกคน
ล้างหน้าล้างมือได้ค่ะเอาพรมศีรษะได้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
You've been burned too many times.
แต่ว่าไม่ให้เอาเท้าลงนะคะ เขามีการทำพิธีที่นี่ เหมือนเป็น
Not the hint of a spark. You turn yourself away
ตรงนี้คืออะไรนะคะ ไหนมีรูปหัวสุนัขเหรอ
from the light.
อ๋อ ตรงที่ยื่นออกมาตรงนั้นเขาเรียกว่าเป็นหัวสุนัขนะคะ แล้วตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นแกรนด์แคนยอนค่ะ
นะคะ ตรงนี้ค่ะแกรนด์แคนยอนเดี๋ยวได้ค่ะ
Darkest of days are just before the dawn. 'Cause you have my, you.
เราจะไปถ่ายรูปกระโดดนะคะทุกคน ดูแต่ละที่ของเขาสิ ก็จะเป็นหลุมเป็นแอ่งเป็นโบกกันหมดเลยค่ะ
อ๋อโอเค แต่ว่างวงไว้ก่อนก็ได้ค่ะก็เป็นตายานมันเหียสองสาม สวยหนึ่งสองปึ๊บ
สวยมาก
สามปึ๊บ
มาตรงนี้ต้องถ่ายรูปกระโดดนะคะทุกคน จุดตรงนี้คือนั่งห้อยขาผาจำลองอย่าพลาดนะ คนเห็นไหมมีหัวใจซ้ายแล้วก็ขวา ก็มีร้านน้ำขายด้วยนะคะทุกคนที่นี่ ถ้ามาตอนช่วงเช้าช่วงเย็นจะดีกว่านะคะ
สัมภาระเรานะ
กลางวันคือร้อนมาก ร้อนร้อนร้อนอยู่ที่ทอแสงค่ะ โขงเจียมรีสอร์ท
บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน
เขามีระเบียงให้ค่ะทุกคนนะ แล้วก็น้ำโขง เห็นวิวแม่น้ำโขง เป็นสวนค่ะ ตรงนั้นจะเป็นสระว่ายน้ำ ได้ห้องเตียงคู่นะคะวันนี้ อ๋อเป็นห้องเขาจะมีกั้น shower ค่ะ ห้องน่ารักค่ะทุกคน ทอแสงโขงเจียม ด้านนอก ด้านนอกก็จะเป็นวิวสวนนะคะ สระว่ายน้ำใหญ่มากค่ะสวย เย็นนี้เราจะมาดินเนอร์กันที่นี่ค่ะ เวลาเขามีงานเขาก็จะเล่นดนตรีแถวนี้ค่ะ แล้วก็น้ำโขง เห็นวิวแม่น้ำโขง ฝั่งทางโน้นเขาจะเป็นโซนวิลล่านะคะทุกคน ทอแสงโขงเจียมรีสอร์ทค่ะก็มีบาร์เล็กๆด้วยค่ะทุกคน เมนูคือใหญ่ เมนูมีรูปภาพอย่างนี้ก็โอเค ทัว
จินโทนิกค่ะ
นี่คืนนี้ดิฉันจะแต่งอาหารก็คือหน้าตาดีค่ะ โอเคค่ะยังไปไม่ถึงเดี๋ยว
โอเค ตรงนี้
อาหารเขาคือ เอาอันไหนให้ยายดีไหม ร้านกาแฟนะคะ เป็นวิวแม่น้ำโขงนะคะ เป็นเทเรสออกมา อาหารมาแล้วพี่คิม มะขอโทษ มองไม่เห็นอะไรเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่วัดพร้าวค่ะทุกคน ที่เขาเป็นวัดอะไรเรืองแสงอะแต่ดูสิมันมองไม่เห็นอะไรเลย
มันต้องมีไฟส่อง
นี่ก็คือส่องนะ แต่มันไม่เห็น ทำไมเขาถ่ายในรูปทำไมสวยจังเลยทำไมเรามาเองไม่เรืองไม่แสงเลย เราต้องมาช่วงพระอาทิตย์กำลังตกอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย เขามีลวดลายให้ดูนะ แต่มันก็ไม่ได้ว่าเรืองแสงให้เราเห็น ถ่ายวิดีโอไม่เห็นภาพนะคะ แต่พอเราถ่ายรูปแล้วดูสิคะ สวยมาก เดี๋ยวจะพามาเดินชมตลาดที่โขงเจียมนะคะ เขามีอาหารป่าอะไรขายตอนเช้าหน้าเขาสิบ่ได้ซื้อใส่กล่องเมื่อบ่น่าอยากได้บ่แบบนี้นะ โลละ150ค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลยปลาบึกเล็ก เลี้ยงหรือว่าหามา
ไม่ครับปลาธรรมชาติครับตัวนี้เป็นปลาเทโพครับ
เหรอ น่าเดี๋ยวจะต้องได้ซื้อแบบ ซื้อเดี๋ยวซื้อถังน้ำแข็ง
ปากค่ะปลาตะเพียน
ปลาตะปลาคลั่งมันบ่
ใช่ครับ
โลเท่าไหร่ครับปลาคลั่ง
โลหนึ่ง220ครับพี่
220มันแซ่บบ่
แซ่บครับนี่ละปลาขึ้นซื้อเลยครับ
เอ้ปลูกเองบอกคุณแม่
จ้า
ไอ้อันนี้บักหวดขาปลาหรือต้นจ้ะ
ปลาจ้ะ
นี่ไข่จานละ50 บาทโอ้ยกว่าสิแย่ได้
ปลาจอกอันนั้น150จ้ะมันโลกกลัวค่ะ
ปลูกเองบ่จ้ะ
จะเป็นโตๆค่ะ
นี่อีกบองเหรอ
จังว่าเด้อ
ที่พี่น่าทานทั้งนั้นเลย
นี่เนื้อนี่
จ้า
ใหม่ๆเลยจ้า
นี่ 50 ข้างหลังนี่ 60ค่ะ
นี่50 นี่ 60 อ๋อจะไปใส่อย่างมากเหรอเนี่ย
ปลาม่วงค่ะ
อาหารป่าบ้านๆนะคะเยอะมากเลยที่นี่จะซื้อปลากลับบ้านด้วยกำละ10 บาทซื้อไปวัดดีกว่า พี่เอ๋ยบัก สิ่งที่ได้คือดอกบัวค่ะเดี๋ยวจะไปวัดอ๋อชมป้าตอง
ค่ะ ค่ะอันอร่อยลูกสมไฟอีตูสมไฟปลา
อ้าวบอกคือตอนซ่อนแท้โอ้ยเบิ่งเห็ดแหน่เห็ดคืองามแท้
โอ้ยงามปานผู้ซื้อค่ะ
เว้าจังซี่ก็สิได้ซื้อตัวเนาะ เอ้ยมาเว้าลัดกันค่ะขอบคุณจ้าอันนี้ถุงเท่าไหร่นี่
ถุงละ100จ้า
ถุง
เอาใส่ไปลองกินเบิ่งจ้ะ
ปลาต้องโกดไส้ทะลัก ที่โขงเจียมค่ะตลาดโขงเจียม
เออ
อยู่โรงแรมกับมีได้นี่เอาไปโลด
จ้ะ เอา 20 บาทจ้ะ
สนับสนุน
เอาน้ำเต้าหู้ไปให้พ่อหน่อย
มีเครื่องค่ะทุกคน อยู่หน้าตลาดเลยนะคะอยู่ข้างๆตัวตลาดอร่อยเหมือนกันทุกร้านขนมจีนเขาน่ากินมากเลยค่ะ
10 บาทจ้า
เอาอันที่บ่ทันได้ใส่หยังก็ได้
อันละ10 บาท
ถุงละ10 บาท
ค่ากะทิกับวสันแล้วน้ำตาลอีก10 บาทค่ะ พาไปทานอาหารเช้าค่ะฝั่งวิลล่าเดี๋ยวแนนพาดูฝั่งวิลล่าของเขาด้วยอุ้ยมีน้ำตกด้วยพี่คิม ดูน้ำโขงค่ะทุกคนสวยมาก ดูวิวก่อนค่ะนั่งนี่แหละเนาะ เห็นชัด6 คนพอดีเหรอโอ้ดูวิวค่ะดูวิวบรรยากาศตอนเช้าตรงอาหารเช้า ส่วนตรงนั้นเป็นบ้านที่เป็นหลังๆที่เป็นวิลล่านะคะ
มีแค่นี้เหรอคะ
อาหารจะสั่งในนี้ครับแต่พวกนี้จะหยิบได้เลยครับ
อ๋อ ของพี่ข้าวต้มมีไหมในเนี้ย
แขกเข้าพักน้อยค่ะอาหารก็เลยเดี๋ยวเราสั่งเอา
ต้มหมูค่ะ
เอาไปทีละแก้วก็ได้ลูกเอาก๋วยจั๊บค่ะของพี่เอาก๋วยจั๊บป้ากำลังหิวพอดีชื่นใจขอบคุณครับ ได้ปลามาจากตลาดค่ะปลาย่างปลาย่างข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวจี่บรรยากาศคือดีค่ะทุกคน
ชื่ออะไรนะแมวพ่อ
สั่งก๋วยจั๊บยวนจ้าแซ่บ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  ไข่กระทะ ใส่น้ำส้มอย่างเดียวบ่พ่อ ดวง เขามีสวนผักด้วยนะคะ พี่คิมกระโดดกระโดดให้ป้าดูหน่อยคิม
แต่รูดลงเลย
แล้วเริ่มจะได้เนี่ย
เดี๋ยวเรียกลิซ่า
ขึ้นมาจากตลาดไม่ไกลค่ะ
โอ้ยยังซื้อไม่ลูกเลย
ใคร อยู่ที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์แล้วค่ะ ขึ้นมาจากตลาดไม่ไกลนะคะ แล้วก็
Got it all planned out, love.
ไม่ ไกลจากที่พักค่ะ
Every day of our lives. I'll start by waking you up
ดูด้านบนค่ะทุกคน
with kisses to remind you that you're mine. We'll head into the kitchen,
ลงไปข้างล่างตรงนี้นะคะ จะมองเห็นวิวของ
have breakfast with your favorite cup of tea.
ตัว เมืองโขงเจียมค่ะ เป็นจุดชมวิวค่ะทุกคนตรงนี้ มีระฆังอยู่รอบเจดีย์เลยนะคะ ก่อนกลับก็ล้างหน้าล้างมือเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนนะคะ ห้ามเอาเท้าลงนะคะ ที่นี่เขามาทำพิธีไหว้พญานาคค่ะ เดี๋ยวพี่สิแพ็คใส่กล่องโฟมเด้อ เดี๋ยวเอามาแพ็คร้านนี้ก็ได้กิโล โลละ220ค่ะ อันนี้1โลก็ตัวนี้220
ตัวนี้3 โลครับ660 บาท
เดี๋ยวจะให้เขาอัดกล่องโฟมให้นะคะ เอากลับบ้านด้วย
มันเป็นกล่องไซส์ใหญ่เลยนะครับ
ไซส์ใหญ่เลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่เอาตัวนั้นมาใส่ด้วย แม่น้ำโขงค่ะ ที่นี่เขามีแพ็คน้ำแข็งให้ด้วย ได้แล้วค่ะปลา ซื้อร้านข้างๆนะ เห็นพ่อค้าคนนี้ให้ซื้อร้านข้างๆ อย่าซื้อร้านเขา